สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Man of Creed กับเกม Mount and Blade Bannerlord สำหรับ part นี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการหาเงินของเราง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเมื่อเราเริ่มเกมมานะครับ ให้เราไปหาจ้างทหารมาสักจำนวนหนึ่งนะครับ ตามเท่าที่เรามีเงินนะครับ แล้วเราก็ไปหาตบไอ้พวกโจรพวกนี้นะครับ เป็นการหาเงินนั่นเอง ซึ่งในช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นวิธีการที่หาเงินง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการตบโจรนั่นเองนะครับ เราก็ตบมันไปนะครับ เมื่อได้ของมาแล้วเราก็เอาของไปขายนะครับ หรือบางที่เราอาจจะได้พวกเชลยมาด้วยนะครับ เราก็จะสามารถเอามันไปขายเป็นทาสได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับในการหาเงินนั่นเอง อย่างนี้ผมก็ได้เป็นเชลยมาทั้งหมดสองคนนะครับ นี่แล้วก็ได้นี่ทรัพยากรมาเยอะเลยนะครับ นี่เอาไปขาย หรือบางทีนะครับ พวกโจรเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นรังโจรนั่นเองนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าไปปล้นหรือไปทำลายรังโจรเหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเจอก็แนะนำให้รีบตีเลยนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกของหรือทรัพยากรที่มีจำนวนเยอะกว่าปกตินะครับ ก็จะสามารถเพิ่มเงินให้กับเราได้มากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ก็จะดีกว่าการที่เราไปวิ่งตามตบโจรธรรมดานั่นเองนะครับ แต่ว่าขอแนะนำไว้อย่างหนึ่งก็คือตอนที่ไปตบเนี่ยเราจะมีจำนวนน้อยกว่าพวกโจรนั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าให้พยายามใช้ธนูยิงตอดมันไปเรื่อยๆนะครับ เก็บมันไปทีละคน ก็อย่าไปบู๊ล้างผลาญมากนะครับ และตอนสุดท้ายก็จะเป็นการเจอกับหัวหน้าโจรด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเจอกับหัวหน้าโจรเนี่ยก็ขอแนะนำว่าให้กดลุมไปเลยนะครับ อย่าไปกดดวลเอง ว่าการดวลเองเนี่ยเราต้องมีความสามารถพอสมควรก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่า skill การต่อสู้น้อยนะครับ แล้วไปกดดวลเองเนี่ยก็อาจจะทำให้เราร่วงได้นั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่ากดลุมไปเลย ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เกียรติยศไม่ต้องมี เพราะว่าตอนต้นเกมเนี่ยเกียรติมันกินไม่ได้นะครับ เราต้องเอาเงินอย่างเดียว ก็ลุมไปเลยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแรกนะครับในการหาเงินนั่นเอง ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือให้เราไปตามหมู่บ้านหรือตามเมืองนะครับ โดยที่จะมีคนที่มีเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการบอกบอกว่าเขามี quest ให้เราทำนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปดูได้นะครับว่าเขาให้เราทำอะไร โดยที่ในส่วนของ quest เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะทำเองหรือให้ผู้ติดตามเราไปทำนั่นเองนะครับ นี่เราก็กดเข้าไป ซึ่งเข้าไปปุ๊บเราก็ต้องไปแนะนำตัวกับเขาก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องถามเขาว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรหรือเปล่านะครับ เมื่อเขาบอกมาแล้วนะครับเราก็จะเลือกได้ว่าเราจะทำเองนะครับ หรือว่าเราจะให้คนอื่นทำให้นั่นเองนะครับ เมื่อให้คนอื่นทำให้เนี่ยก็คือให้ผู้ติดตามนั่นเองนะครับ เราก็ต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย สามถึงสี่ คนก่อนนะครับ แล้วผู้ติดตามพวกนี้เนี่ยก็จะต้องมี skill ตามที่กำหนดด้วยนะครับ อย่างอันนี้นะครับก็มีผู้ติดตามออคูน่านะครับที่มันไม่มี skill ตามที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับ แต่ว่าอีกสองคนของผมเนี่ยมี skill ตามที่กำหนดนั่นเอง ผมก็จะสามารถเลือกได้นั่นเองนะครับ ว่าให้เขาไปทำงานแทนเราได้นะครับ นี่เราก็เลือกมาเลยนี่ลาสก้าให้ไปทำงานนะครับ โดยที่อย่างอันนี้ก็คือให้เราไปปราบโจรนะครับ เราก็ต้องส่งทหารไป นี่ก็ต้องแบ่งกองทัพไปให้เขานะครับ ให้ผู้ติดตามของเราเพื่อที่จะให้เขาไปทำงานแทนเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ quest ด้วยนะครับ ว่า quest แต่ละ quest เนี่ยเขาให้ทำอะไรนั่นเองนะครับ อย่างนี้เขาให้ไปปราบโจรก็ต้องเอาทหารไปนะครับ ก็ส่งทหารไปให้เขานะครับ ประมาณนี้ พอส่งไปเสร็จปุ๊บเราก็กด done เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการส่งให้คนผู้ติดตามของเรานะครับ ไปทำงานแทนนั่นเองนะครับ ข้อดีก็คือจะทำให้เราไม่ต้องไปทำ quest เองนะครับ ซึ่งก็จะเสี่ยงต่อการที่ quest fail หรือว่าไม่ได้เงินนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราส่งผู้ติดตามไปเนี่ยก็คือ quest จะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียก็คือผู้ติดตามของเรานะครับ จะต้องไปทำ quest เต็มระยะเวลานั่นเองนะครับ อย่างสมมุติว่า quest เวลาทั้งหมด แปด วัน ผู้ติดตามของเราก็จะต้องเสียเวลาในการทำ quest ทั้งหมด แปด วันอีกเช่นกันนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ก็จะทำให้เราเสียผู้ติดตามไปด้วยนะครับ ในระหว่างนี้ก็จะทำให้เราจะต้องไปหาทหารมาเพิ่ม เพื่อไปปราบเหล่าโจรนั่นเองนะครับ หรือถ้าเราขี้เกียจเดินเราก็อยู่แต่ในเมืองก็ได้นะครับ เพื่อรอให้ผู้ติดตามเรากลับมานั่นเองนะครับ อย่างอันนี้ผมส่งไปสามคนแล้วนะครับ นี่ผมแนะนำว่าสำหรับผู้ติดตามนะครับ ให้หาผู้ติดตามที่มี skill ในส่วนของสาย tactic นะครับหนึ่งคนเพื่อใช้ในการปราบโจรนะครับ หรือเอาไปทำภารกิจที่เกี่ยวกับการคุ้มกันนะครับ หรือพวกสาย scout นะครับ นี่อย่างพวกที่มีสาย scout พวกนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้หามาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะครับ ช่วยได้เยอะในการทำภารกิจ หรืออย่างพวกสาย rogue นะครับ ก็ควรที่จะหามาด้วยนะครับ ก็จะเป็น skill ที่ช่วยในการปล้นของหรือว่าเอาของไปขายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ ควรจะหาคนที่เป็นสาย healer นะครับ หรือสายเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับ ติดไว้ในกองทัพ เพื่อที่จะเป็นหมอในกองทัพของเรานั่นเองนะครับ เราจะได้มีคนคอยช่วย heal เลือดให้กับทหารของเรานะครับ แล้วก็ลดการเสียชีวิตของทหารของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการหาเงินในส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สามนะครับก็คือการสร้างโรงงานนั่นเองนะครับ เราก็จะต้องมีเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถซื้อโรงงานในเมืองได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการผลิตสินค้าและสร้างรายได้ให้กับเรานั่นเองนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราหาเงินมาได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถสร้างโรงงานหรือตั้งคาราวานของเราเองได้นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวที่ผมแนะนำนะครับก็คือให้เราสร้างเป็นโรงงานดีกว่านะครับ เป็นการตั้งร้านค้าของเราเอง ผลิตสินค้าของเราเองนะครับ มันจะดีกว่าการตั้งคาราวานนะครับ เพราะว่าการตั้งคาราวานเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเสียเงินหรือขาดทุนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้สร้างเป็นโรงงานหรือว่าร้านค้าดีกว่านะครับ ทีนี้วิธีการนะครับก็คือให้เราไปยังเมืองที่เราจะตั้งนะครับ แล้วให้ดูว่าหมู่บ้านที่เป็นเมืองลูกๆของมันเนี่ยมาผลิตสินค้าอะไรนะครับ โดยสามหมู่บ้านนี้นะครับก็จะผลิตอันนี้เป็นไอรอนนะครับ ก็คือเป็นเหล็กนะครับ อันนี้ผลิตเกลือ อันนี้ผลิตปลานะครับ เพราะฉะนั้นที่เป็นทรัพยากรหลักเนี่ยมันก็จะผลิตแล้วก็เอามาเข้าที่เมืองหลักนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่เมืองนะครับทีนี้ให้เรากด Alternate ค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเป้าหมายบอกไว้แบบนี้นะครับ เป็นจุด mark บอกเอาไว้ว่าให้เราไปที่ไหนนะครับ โดยที่ให้เราไปที่จุดที่มันเป็นร้านค้านะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีอยู่สามจุดนะครับ ผมก็จะไปที่บูเวเวอรี่นะครับ จริงๆเราขี่ม้าได้ด้วยนะครับ สำหรับในเมืองนี้ถ้าหากว่าใครไม่อยากเดิน ก็หาม้าที่จอดอยู่นะครับ แล้วเราก็ขี่ม้าไปได้เลยนะครับ จะได้รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยที่ให้เราไปหาจุด mark โดยที่จุดนี้เนี่ยผมก็จะไปที่บูเวเวอรี่นั่นเองนะครับ โอเค มาถึงแล้ว ทีนี้ลงม้า แล้วเราก็ไปหาคนที่ชื่อ shop worker นะครับ ตามจุดนี้ ไหนวะ นี่ไงครับ ให้เราคุยกับคนที่ชื่อว่า shop worker นะครับ ก็จะมีอยู่หลายคนด้วยกันในเมืองนี้ ก็สามารถมาได้นะครับ ทีนี้ก็ให้เราคุยกับเขานะครับ แล้วเราก็บอกว่า I would like to buy the workshop นะครับ แล้วเราก็ yes ทีนี้เขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะตั้งเป็นบริษัทอะไร แต่ว่าในเมืองนี้นะครับมันผลิตเหล็ก เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเป็น smithy นะครับ นี่ แล้วผมก็กด yes ก็จะเป็นการจ่ายเงิน แต่ละเมืองเนี่ยมันจะจ่ายค่าซื้อโรงงานแตกต่างกันไปนะครับ อย่างที่นี่ก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในที่อื่นอาจจะถูกหรือแพงกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นเป็นพ่อค้าด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเรามี skill พ่อค้าเนี่ยก็จะทำให้เราซื้อได้ถูกลงด้วยนะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บก็ออกไปด้านนอกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้โรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถมาดูที่ Other ได้นะครับ โดยที่มันก็จะบอกเรานะครับว่าเรามีโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รายได้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ก็ต้องรอว่า turn ต่อๆไปเราจะมีรายได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ก็รอหนึ่งวันนะครับ มันถึงจะขึ้น ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีรายได้ไม่เท่ากันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีคนซื้อสินค้ามากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะเป็นวิธีการหาเงินง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นแล้วก็ในส่วนของเงินนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้เราฟรีๆเลยนะครับ ต่อวัน ก็จะเป็นการช่วยลดค่าจ้างทหารให้กับเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าหากว่าเราสร้างเป็นโรงงานพวกนี้ตามเมืองนะครับ ซึ่งสำหรับโรงงานเนี่ยเราจะสามารถตั้งได้สูงสุดแค่สี่โรงงานเท่านั้นนะครับ และผมแนะนำว่าให้สร้างโรงงานหนึ่งโรงงานต่อหนึ่งเมืองเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการไม่ดึงทรัพยากรกันนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม